สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัยพรจุลบุตร เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/6 โรงเรียน Potinimitwittayakom ห้องเรียนของหนูมีสมาชิกทั้งหมด 33 คน เพื่อนๆของหนูแต่ละคนมีแต่แสบๆซนๆทั้งนั้น เวลาครูไม่อยู่หรือครูยังไม่เข้าห้องสอน ก็จะวุ่นวายมาก ไม่ค่อยมีระเบียบวินัยสักเท่าไหร่ จนกระทั่งครูประจำชั้นเข้าห้องมาอบรมในคาบโฮมรูม และพูดย้ำบ่อยๆ เพื่อให้พวกเราตระหนักถึงเรื่องการรักษาระเบียบวินัยในตนเอง หรือการรักษาระเบียบวินัยของการอยู่ร่วมกันอยู่บ่อยครั้ง
กำหนดให้เรานั้นปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย ซึ่งวินัยนั้นมีทั้งเป็นของส่วนรวมและของส่วนตัวนะคะ วินัยส่วนรวม เช่นห้องเรียนของเรา ห้องเรียนของเรานะคะถ้าหากว่าเราปฏิบัติ ตรงตามระเบียบวินัยที่ครูได้กำหนดไว้ มันก็จะมีความเรียบร้อยสวยงาม นักเรียนจะดูได้จากไหนคะ ระเบียบวินัยดูได้จากไหนคะ นักเรียนดูหลังห้องนี้คะครูได้ติดไว้ให้แล้วนะคะครูได้แจ้งมาว่าข้อปฏิบัติในห้องเรียนที่เราจะต้องปฏิบัติ มีอะไรบ้าง แล้วนักเรียนได้ปฏิบัติไหมคะ เมื่อกี้นี้มี นักเรียนชาย ที่แต่งกายไม่เรียบร้อย นะคะ ครูอยากให้นักเรียนได้สำรวจ ตัวเองนิดนึงนะคะว่า มันถูกต้องตามระเบียบและข้อบังคับที่เราได้ตกลงกันหรือเปล่า ข้อบังคับของเราที่เราต้องแต่งกายให้ถูกต้อง ครูหวังว่านักเรียนจะศึกษาระเบียบวินัย แล้วก็ปฏิบัติตามได้นะคะ ครู มีอะไรจะชี้แจงไหมคะ
ขออนุญาตนะครับ สำหรับ เรื่องที่ครูจะชี้แจงนะครับหลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของ การแต่งกายของพวกเราทุกคนนะครับเมื่อสักครู่นี้ถ้าใครเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าเพื่อนบางคนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับแต่งตัว
ทำให้ในปัจจุบันห้องเรียนของเราสงบมากขึ้น มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย นักเรียนสนใจเรียนมากขึ้น และที่สำคัญเพื่อนๆในห้องเรียนเองก็มีระเบียบวินัยในตนเองมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ด้วยปริมาณน้ำตาลถูกต้องถ้าครูถามว่ามะละกอดิบเป็นผักหรือเป็นผลไม้มะละกอดิบที่กินกับส้มตำอ่ะ ผลไม้ เป็นผักโอเค